สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปเหมือนนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิม อันนี้อยู่นะครับมาเล่นบ้านหมู่ครับพี่น้องครับ โอ้สวัสดีเพื่อน
โอ้สวัสดีครับผม
โอ้ยบ่ได้ว่ากันด่วน โอ้ย ลำซ้ำเนาะ
โอ้ยก็
เถ่าแก่
คือเก่านี่ล่ะ
เออ บ่ได้มาหาสู้ดนติดตามไปช่องเสี่ยอ๊อกติดตามไป
ติดตามแล้วครับ ติดตามแล้วครับผม
เออเออติดตามตัวบ่ติดตามบ่ได้ดิหายข้อดิ
<laughs> โอ้ย
<laughs> ถ้าอาจารย์ลุงเรื่องนำ โทรหาอาจารย์ลุงเรียนโทรให้ข้อดิอาจารย์
มาบัง มาบังคับติดตามเอาตัวนี้
เออเด็กน้อยนักเรีย้นอาจารย์ประกาศ
โอ ย
บอกครูเลยเด้อติดตามเด้อเด้อ อาจารย์ใส่เราเป็น เอฟ ซี เพชรลำเพลิน นี่อยู่มัดอยู่โรงเรียนสกลเทคนิค
เบิ่งเบิ่งอันมาก็ซ้ำนี่ล่ะมาบ้านก็มีซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ โอ้นี่ครับอยู่ โอ้สุดยอดนะครับแบบบ้านหัวให้ไปหน้าเพิ่นแม่นบ้านอีหลีเพิ่นก็อยู่ในบ้านเพิ่นพี่น้อง
ทงไฮ่ทงนา
มื้อนี้มาเบิ่ง
อยู่นำทงไฮ่ทงนาไปซะละ
มา เออ เพิ่นปลูกบักถั่วดินเนี่ย แล้วก็ปลูกโอ้หลายอย่างหลายแนวข้าวโพด นี่นะมาสะอ่อนตรงนี้แหม โอ้ย แปลงผัก เนี่ยโอ้เฮ็ดดีเนาะ เอากินจักเที่ยไปนี่
โอ้ยก็กินแล้วเนาะ
เตี้ยอันนี้
บ่กินจั่งใด๋นี่
โอ้อันนี้ปลูกผักอิหยังนี่
อันนี้ผักหอมป้อมนี่
โอ้หอมป้อม
แม่น
โอ้ เข้าท่าเข้าท่า นี่แม่นี่แม่มักจะปลูกกันใส่โอ้ใช่นี่ติ เนี่ย
อืม
โอ้ มันเป็นหากย่างดีของตัวนี้
หัวหัวมันหลุดลงนี่
โอ้ โอ้ติ
เบิ่ง
โอ้เข้าท่าเข้าท่า โอ้ฟาร์ม นี่ หมู่แต่สมัยเรียนพี่น้องมายามเพิ่น นี่ เปิดนี่แม่ เออยังพักนี่ เอาเป็นหยัง ของใจเป็นหยังคือบ่ปลูกในดินโลด
ปลูกในดินมันเปียมันหน้าฝนมันเปีย
โอ้โหแสดงว่าหน้าหนาวนี่ต้องปลูกในดินบ่จำเป็นต้องปลูกในนี่
ก็เลยลอง แม่น
แม่น อีหลี
เลยลองหาวิธีเบิ่ง
ช่วงหน้าฝนนี่มันปลูกใส่นี่ละคือแล้ว แต่ช่วงหน้าร้อนนี่ไถปลูกน้ำเดือนนี่เลย
ก็มี นี่ล่ะมีผัก บ่หลายดอก
อ่าพี่น้องมื้อนี้มายามนะครับกิจการเพิ่นบ่ธรรมดาแล้ว เพิ่นเป็นเฒ่าแก่หน่อยแล้ว เมื่อกี้ก็ไปเล่นกับเสี่ยมาเช้าไรอ้อยเมื่อกี้
อืม
เพิ่นไถรถไงกุ๊บอยู่ บ่ได้อยู่บ่ได้เซา
อันนี้ก็ผักขึ้นทรายนี่
นี่ โอ้ พักขึ้นใส่ เฮ้ย โอ้ ขายพร้อมตัวนี้
ขายปลูกขาย
โอ้ที่ว่าเอาไปตลาดเนี่ยตัวใดตัวปลูกอยู่นี่บ่
เอาอยู่นี่ล่ะเอาขึ้น้ทรายเอานี่ล่ะ
โอ นี่นี่
สลัดนี่ซุ่มเหลืองเขาซุ่มอันนี้เอาออก
โอ้ขอท่า นะครับ อันนี้บ่แม่นอยู่อุดรนี่พี่น้องอยู่สกลนะครับอยู่ทาง บงมาเลียนนี่แหละ แล้วมาบ้านยาม มื้อแลงก็เบิ่งคลิปเจ้าของด้วย
อืม
อยู่ในช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพิ่น
เบิ่งอยู่
เออ
เบิ่ง
นี่
ติดตาม อยู่ดอกเว้ย
โอ้โอ้ว่าติดตามบ่ได้ดิ นี่แม่ สะอ่อนผักนี่แม่โอ้ย
คุณเนี่ยซุ่มมันมันพ่อขายซุ่มมันนี่
ใส่
คุณ
โอ้มันพ่อไข่ดิ
อืม
เอามีต่อยอยู่ดิ
มีแล้วเนาะ
เปิด โอ้นี่แม่
อันนี้เอาออกมื้ออื่นนี่ซุ่มนี่
โอ้
เรียกออกไว้เอาแยกน้ำออก
เนี่ยออกมืออื่น อยากน้ำ
แยกน้ำออกนะ
มีผักหอมบ่
เขาหอมหยัง
หอมซุ่มต้นหอม
นี่แหละเนาะก็นี่เดี๋ยวต้นหอมกับต้นหอมตัวละ
แต่
จะนั่นเด้ อันนั้นก็ผักหอมต้นหอม้
โอ
บัว
เนี่ย
อืมอันนี้ก็ เขาเรียกออกไป
โอ้ อันนี้ผักกวางตุ้งตัวนี้ แม่นบ่
สลัดสลัดหยังบ่นี่บ่รู้
โอ้ สลัด นี่โอ้ เฮ็ดดีเว้ย นี่พี่น้องครับเพิ่ง
สลัดอีหยังบ่หลายพัน
อันนั้นปลากล้วย ปลากล้วย โอ้อันนี้ก็ กำลังปลูกใหม่ กำลังปลูกใหม่ตัวนี้ นี่พี่น้องโอ้ย ดินดีอีหลี ดินดำน้ำซุ่ม
อืม
อันนี้ ปลูกผักยังนี่
อันนี้ปลูกผักซี่ ผักซี่ผัก
โอ้ผักชี
หอมป้อมผักบัวผักอันนี้ไปซะละ
บ่นี่นี่จะว่าเด้อปีใหม่คนให้ซื้อดี
อืม
ว่ามันเป็น
พอ พอได้ค่าปลาทู
พอได้ค่าประตูอีหลีหรือบ่อย่าว่าแต่ค่าประตู พอได้ใช้พร้อมแล้วช่วง ตลาดเขารับซื้อเบิดเด้
อืม
นี่ โอ้กิจการเพิ่นพี่น้อง สุดยอด หัวหายไปหน้านี่ ต่อไปเฮ็ดจังซี่แหล้วมีที่มีดอน อันนี้ก็เพิ่งว่าน
แม่น
ว่านว่านได้จักมื้อแล้วนี่
วัน จักมื้อสามมื้อสามสี่มื้อนี่ล่ะ
โอ้ นี่ พี่น้อง
เฮ็ดไปซะละ
โอ้ย
ใครก็อยู่ซื่อๆ
ใหญ่เฮาก็เฮ็ดอยู่ตัว
แม่นบ่
งานเฮ็ดจังซี่ไอ้น้ำมันปลูกกันจังซี่ล่ะอยู่บ้าน ปลูกใส่จังซี่ล่ะ
อืม
ปลูกใส่เป็นจังซี่แหม
อืมมันนั่นอ่อนแอปลูกจั่งซี้มันอ่อนแออีหลี
มันโปรตีนบ่มีเนาะ
อืม
มันก็อยู่ใต้น้ำน้ำเนาะ
อืมมันอ่อนแออีหลีเด้อ
เออ
ถูกอั่นคันถูกแดดนี่บ่เป็นหยังถูกแดด
แม่น
แต่ว่าถูกฝน
เพราะมันน้ำตลอด
แต่ว่าคันถูกฝนนี่เปียบาดนี้
เปื่อยเอ้า ถ้าน้ำนี่ต้องเอาเข้าตลอดเด้นี่ นี่
อืม
ห้ามห้ามปลูกกลางแจ้งนี่
แม่นมันต้องมีไอ้ผ้าแสลมน่ะครึงไว้นะ
แม่มันต้องมีผ้าสแลม
ห่มหลายก็บ่เป็นก้าวเด้
บ่มีอากาศบ่อันนั้นดี
อืมแดดคักก็บ่เป็นก้าว
เออ อันนี้เขาเอิ้นผักหยังก่อนนี่
สลัดหมู
โอ้
สลัดคอด
สลัดขวด ได้ฉีดยาบ่
อืม
หรือเอาธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย
โอ้
ปลอดสารพิษเด้นี่
ปลอดสารพิษนี่ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับส่งไปตะลงตลาดแล้วเด้นี่
ก่อน ก่อนสิออก ก่อนสิออกขายก่อนสิออกขายก็แยกออกมื้อหนึ่ง
เออ โอ
แยกออ้กจาก
แยกออกมือหนึ่ง
แม่น
เดี๋ยวมางวดหน้าเดี๋ยวดิมา หาหนูหาบ่วงถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
มาตัว
มือบุลามือบ่ได้ออกลำบุลาเที่ยงที่ได้มาไงบุบุ นี่ ครับพี่น้องอุ้ยไปเอา นะครับบรรยากาศดี นะครับ บ้านนางเอกมิวก็อยู่หน้าทางนี่แหละ
ทางใดอย่างนี้
ทางอี ทางสกลนครโอ้ย หลายคนอยู่ตัวอยู่เพชรลำเพิ่น แม่น หลายคนอยู่ไป
บ่อั่น มาจักหน่อยนี่มาเกี่ยวข้าวมาเฮ็ดถ่ายคลิปเกี่ยวข้าวนี่
เออเออแม่นไทยกิบเกี่ยวเขานี่โอ้ยสุดยอดปานนั้นเหรอ
อือ
นี่โอ้กิจการเพิ่น สุดยอดอ่ะพี่น้อง เปิด อ่ะคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับ จังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอขอบคุณครับ